ในช่วงเวลาที่มันกดดันแบบนี้นะคะ ไม่แปลกเลยค่ะที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราจะปล่อยโฮร้องไห้กันออกมา หลังจากที่เช้าวันนี้นะคะตีสี่ที่การแข่งขันจบไประหว่างไทยแข่งกับโดมินิกันเนี่ย โอ้แฟนๆคะแอดได้ดูแฟนๆหลายคนก็ได้ดูก็เกิดการตั้งคำถามนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทัพสาวไทยถึงตีไม่ตายมีโอกาสบุกห้าลูกหกลูกแต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้ อันนี้คือตัวโค้ชออสก็พูดเองเลยนะคะ ประโยคนี้รวมไปถึงพรพรรณเกิดปราชญ์ก็พูดว่าทีมไทยเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิม เพราะว่าขาดผู้เล่นตัวหลัก ในประโยคนี้มันก็เลยทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยมองว่า บุ๋มบิ๋มชชอนม่วงศรีขาดไปหนึ่งคน สองวิภาวีสีทองขาดไปหนึ่งคน เฮ้ย แล้วคนอื่นๆเนี่ยมันไม่สามารถทดแทนตัวหลักของทีมชาติไทยได้เลยแบบนั้นหรอ ทุกอย่างของการเล่นวอลเลย์บอลมันอยู่ในสนามเลยค่ะทุกคน สถานการณ์ตรงหน้าสภาพจิตใจล้วนๆ สภาพร่างกายเนี่ยแอดว่าไม่น่าเป็นห่วงนะสำหรับทัพสาวไทยในปีนี้ดูแล้ว ไม่ได้มีคนที่แบบว่ามีอาการบาดเจ็บหมายถึงว่าที่ลงในสนามนะคะ แต่แอดมองว่าปัญหาหลักของไทยน่าจะอยู่ที่สภาพจิตใจเราเนี่ยมีโอกาสทำแต้มนำโดมินิกันได้ตลอดเวลารวมถึงแมตช์อื่นๆด้วยตั้งแต่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่เยอรมนีมาถึงโดมินิกันเนี่ยเราทำแต้มได้นะเราทำแต้มนำเขาด้วยจนถึงกลางเซตแต่พอมันมาท้ายเซตทุกครั้งเลยที่มันทำให้ไทยเนี่ยหลุดโฟกัสไปทุกอย่างมันเหมือนหายไปในช่วงท้ายเซตนักกีฬาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่ามันอยู่ที่โมเมนตัมก็คือแบบโมเมนตัมมันหายไปพลังมันหายไปการสูญเสียการได้เปรียบมันหายไปอะนะคะมันก็เกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ตรงหน้าระหว่างการแข่งขันถามว่าการแข่งขันระหว่างไทยกับโดมินิกันเนี่ยแอดว่าบอลแรกเราดีขึ้นนะคะในเซตแรกเนี่ยแอดยังเม้นให้แฟนๆวอลเลย์บอลดูใน Facebook ของแอดเลยนะคะแอดว่าบอลแรกเราดีทุกอย่างเราก็มาดีไม่ได้มาแย่แต่แค่ตัวที่เราไม่สามารถจบสกอร์ได้คือตัวบุกตัวบุกของเราไม่สามารถเด็ดขาดได้เลยนะคะด้วยความที่คู่แข่งเราก็สูงจับบล็อกเราก็ได้แต่บอลแรกเราก็กลับบางทีก็ไม่ดีพรพรรณก็ไม่ได้สามารถเล่นบอลสูตรอะไรได้ขนาดมือเซตตัวหลักเจ้าตัวยังพูดเลยว่าคือไทยไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะคะน้ำตาของนักกีฬาก็เลยออกมาในช่วงท้ายเกมเลยค่ะนุกนิกณัฐนิชาใจแสนขนาดลงมาไม่ได้มากนะคะลงมาเปลี่ยนตัวเป็นหน้าสามแทนพรพรรณเกิดปราดในบางช่วงจังหวะเวลานุกนิกก็ยังร้องไห้โฮออกมาโค้ชออสก็ต้องไปปลอบค่ะก็คงให้พลังบวกกับนุกนิกแหละว่าคือเกมมันก็ยังมีนะเอออนาคตความหวังของไทยก็ยังมีในแมตช์แคนาดาซึ่งเป็นแมตช์สุดท้าย นุกนี้ก็นั่นแหละค่ะ ไม่ไหวค่ะ ปล่อยโฮออกมาเลย ซึ่งที่จริงอ่ะแอดมองว่าพรพรรณเกิดปราชญ์อ่ะก็มีตาแดงๆตั้งแต่ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมในวอลเลย์บอลเวิลด์แล้วนะคะ ที่เราดูการแข่งขัน พรพรรณก็คือเริ่มตาแดงแล้วแอดรู้เลยว่าคือถ้าอีกนิดเดียวก็อาจจะมีหลุดมา ส่วนเพียวจราพรการให้สัมภาษณ์ก็ชัดเลยค่ะ ร้องไห้จมูกแดงตาแดงเหมือนเดิมค่ะทุกคน ดังนั้นอ่ะก็เข้าใจนักกีฬาเลยค่ะว่าขนาดแฟนๆวอลเลย์บอลดูเนี่ยยังรู้สึกว่าเอ้ยหงุดหงิดใจนะยังรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำไม่ได้ทำไมแบบเฮ้ยทำไมตบนี่ลูกนี้ไม่ได้ทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนักกีฬาเขายิ่งกว่าเราอีกนะคะเขาก็คงจะยิ่งกดดันในตัวเองมากกว่าเราซะอีกว่าทำไมตัวเขาเนี่ยถึงทำไม่ได้พวกเขาไม่อยากตกชั้นแน่นอนก่อนการแข่งขันก็พูดชัดเจนนะคะนักกีฬาแต่ละคนว่าจะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ตกชั้นโหพูดเลยแอดก็ยังน้ำตาคลอว่าแบบเฮ้ยมันก็ยังแบบไอ้นี่เลยนะคะเนี่ยดังนั้นนะคะที่แอดบอกว่าแมตช์ไทยโดมินิกันเป็นแมตช์ชี้ชะตานะคะเพราะว่าถ้าเราเก็บชัยชนะได้โอกาสเราค่อนข้างสูงโดยที่แบบทำได้ด้วยตัวเองอะแต่ถ้าเราเนี่ยแพ้โดมินิกันมาสามเซตรวดอย่างเงี้ยโอกาสเรามันอยู่ที่องค์ประกอบภายนอกแล้วมันอยู่ที่บ่ายโมงครึ่งวันนี้แหละที่เกาหลีใต้จะแข่งกับบัลแกเรียนะถ้าเกาหลีใต้ชนะเราอยู่อันดับสุดท้ายทันทีแล้วเราเนี่ยจะมีโอกาสชนะแคนาดาได้หรือไม่อีกแล้วก็ต้องไปดูที่เซตอีกเพราะว่าแมตช์แคนาดาคือแมตช์สุดท้ายของเราอะแต่เกาหลีใต้ยังมีทั้งบัลแกเรียในวันนี้แล้วก็มีทั้งฝรั่งเศสอีกดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างตอนนี้มันพึ่งพึ่งพาคนอื่นไปหมดนะคะอ่ะพูดตรงๆเลยมันก็คือต้องพึ่งองค์ประกอบปัจจัยภายนอกไปหมดเลยรอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยกันต่อไปนะคะแมตช์สุดท้ายไม่ใช่คืนนี้นะไม่ใช่คืนวันเสาร์นะคะจะเป็นคืนวันอาทิตย์เข้าเช้าวันจันทร์ค่ะวันนี้เรามีพักเต็มๆทัพสาวไทยพักเต็มๆไปเข้าอีกทีก็คือเช้าวันจันทร์ที่สิบสี่นะคะเราจะเจอกับแคนาดาเร็วหน่อยนะคะตีสามอาจจะเป็นวันทำงานของแฟนๆวอลเลย์บอลแต่ว่าตื่นมาก็ได้นะคะนัดสุดท้ายอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลก็ได้แต่ถึงมีเซอร์ไพรส์ก็ต้องดูทางฝั่งเกาหลีใต้ด้วยว่า เขาจะชนะบัลแกเรียได้หรือไม่หรือถ้าเขาแพ้ บัลแกเรียแล้วแมตช์ฝรั่งเศสและไทยเจอกับแคนาดาเนี่ย โหมันจะเป็นยังไงตายแล้ว วี เอ็น แอล ปีนี้มันลุ้นจนวินาทีสุดท้ายลุ้นจนนัดสุดท้ายขนาดนี้ได้ยังไงคะทุกคน โอ้เป็นกำลังใจให้สาวไทยกันต่อไปค่ะร้องไห้ได้แต่ก็ต้องรีบเดินหน้าต่อนะคะสู้ๆสาวไทยไปกันต่อค่ะ